สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ มาพบกันอีกแล้วกับช่อง Gee Money and More Channel นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะกี่ก็จะมาพูดใน topic ในเรื่องของการใช้ App Streaming นะคะ ที่หลายๆคนถามมา แต่ว่าในแบบฉบับของกี่เนี่ยกี่จะเน้นว่าเราจะใช้ฟังก์ชันเฉพาะอันที่ใช้ได้จริงนะคะ คือง่ายๆเลยว่าเรียนรู้อันที่เราได้ใช้จริงๆในชีวิตประจำวัน ว่าอย่างกี่เนี่ยกี่ก็เทรดหุ้นมานานนะคะ ประมาณ สิบ ปี แต่บอกเลยว่าในฟังก์ชันในทุกๆอย่างใน App Streaming เนี่ยมันจะมีอันที่เราใช้จริงๆเนี่ยแค่ไม่กี่อันเท่านั้นนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ในการวิธีการใช้แบบง่ายๆนะคะ สไตล์เพื่อนเล่าให้เพื่อนฟัง แต่ก่อนอื่นค่ะ ถ้าเกิดว่าใครผ่านมานะคะ แล้วยังไม่ได้ subscribe นะคะ กี่ก็ฝากช่วยกัน subscribe ช่องของกี่ก่อนเลยนะคะแล้วก็ช่วยกันไลค์แชร์คอมเมนต์นะคะ เพื่อที่คลิปดีๆ อย่างนี้จะได้ถูกดันให้คนอื่นได้ดูกันต่อไปนะคะ ก่อนอื่นก็กดกันเลยค่ะ ค่ะและก่อนอื่นนะคะ ตอนนี้เราก็เข้าไปที่ App Streaming กันก่อนเลยนะคะ อันนี้ก็คือหน้าเป็นหน้าจอของ App Streaming นะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าตัวสีเขียวคือจริงๆแล้วอะค่ะจะบอกว่าเมนูที่มันสำคัญจริงๆนะคะ แล้วก็ต้องใช้เนี่ย มันก็จะมีอยู่ สิบ อันแหละ ข้างบน ห้า อัน ข้างล่าง ห้า อันนะคะ ข้างบนก็คือ Sum Watch Quote Bid Offer Ticker แล้วก็ Real Time Buy and Sell Portfolio แต่ว่าแต่ละโบรกเกอร์นะคะ มันก็จะต่างกันไป เอาง่ายๆว่าตอนนี้อย่างแรกเลยนะคะ เรามาดูวิธีการส่งคำสั่งกันก่อนเลย ว่าในการส่งคำสั่งนะคะ เราก็จะไปที่ตรงปุ่มด้านล่างนะคะ ข้างๆ Real Time ก็จะไปกดที่ Buy and Sell ส่วน Volume อันเนี้ยตอนนี้มีเงินอยู่ สามพัน ใช่ไหมคะ เราเรามาดู Volume ในการซื้อเข้าซื้อเข้าขายก่อน Volume เนี่ยส่วนใหญ่นะคะ ตามตลาดหลักทรัพย์เนี่ยใน Volume ที่คนเทรดขั้นต่ำสุดจะเป็นอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะคะ หนึ่งร้อย หุ้น แต่ว่าอย่าลืมว่าเราก็สามารถซื้อ odd lot ได้เหมือนกัน แต่ว่า odd lot เนี่ยอาจจะ bid offer อาจจะไม่ได้ดูจากตรงนี้นะคะ แต่วันนี้กิจจะสาธิตวิธีการซื้อเป็น หนึ่งร้อย หุ้นก่อนเลยนะคะ เราก็ไปที่ volume volume คือจำนวนใส่ไปเลยค่ะ หนึ่งร้อย นะคะ อันนี้คือขั้นต่ำของกระดานธรรมดา หนึ่งร้อย นะคะ ส่วนราคาถ้าสมมุติกี่ได้เลยอยากได้เลยนะคะ เหมือนตอนที่กี่บอกว่าให้ดู bid offer ใช่ไหมคะ offer ด้านขวาเนี่ยคือ ยี่สิบสี่จุดแปด ในส่วนของ ยี่สิบสี่จุดแปด เนี่ยกี่ก็ใส่ไปเลยราคามันก็จะขึ้นมาเลยนะคะ pop up ว่า ยี่สิบสี่จุดแปด แต่ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ อุ้ย อันนี้นะคะกี่ก็เปลี่ยนไป ยี่สิบสี่จุดแปด โอเค และ PIN นะคะ ใส่ไป เสร็จปุ๊บนะคะ พอเรากด buy ตรงนี้นะคะ มันก็จะมี place order confirmation ตรงนี้คือเขาจะ confirm ให้ว่าราคาหุ้นที่เราจะซื้อนะคะ เป็น buy หุ้นแบม volume หนึ่งร้อย ที่ราคา ยี่สิบสี่จุดแปด นะคะ ส่วน total ก็คือราคาโดยรวมเนี่ยจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท ก็คือง่ายๆว่าเอา volume คูณ price ออกมานะคะ ถ้าเราโอเคแล้วตรงนี้เรากด confirm โอเค นี่นะคะหลังจาก confirm ตอนนี้ order match ทันที เพราะว่ากี่เคาะขวา การเคาะขวาก็คือการซื้อด้าน offer เลยทันทีนะคะ สมมุติว่าตรงนี้มัน match แล้วใช่ไหมคะ เราก็คลิกไปทีหนึ่งที่ตัวหุ้น มันก็จะให้ดูว่า time ตอนนี้ซื้อตอนเที่ยง ยี่สิบแปด นะคะ แล้วก็ส่วน match เนี่ย match ก็คือ match หนึ่งร้อย คำว่า match คือ order สำเร็จแล้วนะคะ ก็คือคำสั่งซื้อของเราเนี่ยไปเข้าเป็น match กับคนอื่นในตลาดแล้ว เขาจะเลยเลยจะเรียกว่า match นะคะ และถ้าเราอยากรู้ว่าค่าคอมมิชชั่นคือเท่าไหร่ เราเข้าไปดูใน deal sum เพราะว่าบางคนอาจคิดว่าแบบอาจจะเทรดภายในวันนะคะ หรือเทรดระยะสั้น ตรงนี้ค่าคอมเราก็อย่าลืมนะคะ ว่าต้องคำนึงถึงค่าคอมตรงนี้ด้วยว่าเราเสียค่าคอมไปเท่าไหร่ อ่า อันนี้กี่ไปที่ deal sum นะคะ คลิกไปที่แบมทีหนึ่งอ่า อันนี้จะเห็นแล้วว่า ค่าคอมอยู่ที่ สามจุดแปดเก้า นะคะ ส่วน แวต อยู่ที่ จุดสองเจ็ด เพราะว่าอันนี้เป็นบัวหลวงนะคะ คือข้อดีของบัวหลวง และก็มันจะมีบางโบรกนะคะ ที่จะไม่มีขั้นต่ำในการเข้าซื้อขาย ตรงนี้เองเนี่ยเราก็จะได้ค่าคอมที่ถูกมากๆ อ่า อันนี้เป็นวิธีซื้อเคาะขวานะคะ ค่ะ ซึ่งถ้าในหน้าของออเดอร์ตรงนี้นะคะ มันก็จะรวมออเดอร์ของเราไว้ ถ้าสมมุติว่า ออเดอร์ของเราสมมติว่ากี่ใส่เป็น ยี่สิบสี่จุดเจ็ด นะคะ ตรงจาก match ตรงเนี้ยมันจะไม่ match เพราะว่ามันยังไม่ได้เกิดขึ้น มันจะไปต่อท้ายคิวนะคะ ซึ่งออเดอร์เนี่ยหนึ่งร้อยอะค่ะ มันจะเข้าไปตรง balance นะคะ ที่เป็นศูนย์ ถ้าเรากลับไปดูช่องเอ่อไปดูตรงหน้าของ quote นะคะ สมมุติอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆ ตอนนี้ตลาดปิดพอดี สมมติกี่ใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะคะ เรากี่ซื้อที่ราคา ยี่สิบสี่จุดเจ็ด ตัวออเดอร์ของกี่หนึ่งร้อยหุ้นเนี่ยมันจะไปต่อท้ายตรง ยี่สิบสี่จุดเจ็ด นะคะ เราจะสังเกตเลยว่ามันจะบวกเพิ่มเข้าไปหนึ่งร้อยก็คือ จากตรงนี้นะคะ สองล้านสองหมื่นเก้าพันสองร้อย ก็จะกลายเป็น สองล้านเก้าหมื่นสองหมื่นเก้าพันสามร้อย นะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการซื้อขายแบบง่ายๆ ถ้าเกิดว่าสมมุติเราแบบมีราคาในใจอยู่แล้วที่เราอยากจะซื้อแต่เราไม่อยากเคาะขวา เราคิดว่า ยี่สิบสี่จุดแปด แพงไป เราอาจจะมา bid ที่มาตั้งซื้อที่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด หรือลงมาก็ได้ ยี่สิบหก ยี่สิบห้า อันนี้แล้วแต่เลย แต่ว่าในแง่ของว่าบางคน เอ๊ะ ทำไมแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะเคาะขวาหรือว่าซื้อเลย หรือว่า bid ช่องซ้าย คืออันนี้ค่ะมันแล้วแต่ความพอใจส่วนบุคคลนะคะ ว่าใครอยากได้ที่ราคาเท่าไหร่ ถ้าเราคิดว่าราคาตรงนี้ถูกแล้วเราอาจจะซื้อเลยก็ได้ หรือว่าบางคนอาจจะดู volume อย่างเช่นว่าสมมุติว่าถ้า ยี่สิบสี่จุดแปด ตรงนี้เป็นทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมหมดเลยล้านแปด แต่สมมุติถ้าช่อง ยี่สิบสี่จุดเจ็ด เหลืออยู่ออเดอร์ตรง bid เนี่ยเหลืออยู่ประมาณสมมุติเหลือ สามหมื่น บางคนถ้าเกิดว่าเราตั้งซื้ออะถ้ามันมีคนขายขายขายมาเรื่อยๆ มันก็จะตกตกลงมาแล้วมันก็จะไล่ลงมาที่ช่อง ยี่สิบสี่จุดหก ซึ่งบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันจะหมดมันจะลงมาอยู่แล้ว บางทีเราอาจไปต่อแถวที่ ยี่สิบสี่จุดหก ก็ได้ อันนี้นะคะก็ได้เหมือนกันอ่ะอันนี้เป็น ขั้นตอนในการซื้อขายนะคะ ซึ่งตัววิธีนี้เขาเรียกว่าอะไรฟังก์ชันนี้สำคัญที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะซื้อหุ้นเราก็ต้องตั้งซื้อขายเป็นนะคะ และในส่วนของการขายสมมุติอันนี้นะคะ เป็นหลังปิดตลาดแล้ว คือตลาดหลักทรัพย์นะคะ หลังจากปิดตลาดในช่วงปิดตลาดก็คือจะเป็นช่วงตั้งแต่เที่ยงครึ่งจนถึงสองโมงครึ่งนะคะ ตรงนี้เราจะสามารถตั้งซื้อขายได้ แต่ว่ามันก็จะไปถูกต่อคิวนะคะ ทุกอย่างจะเป็นไปตามหลักลำดับหมดเลย priority นะคะ ว่าใครมาก่อนมาหลัง สมมติกี่ซื้อกี่อยากขายเลยใช่ไหมคะ กี่ก็ไปตรงนี้เลยค่ะ sell sell นะคะ volume กี่มีร้อยหนึ่งกี่ก็ใส่ไปร้อยหนึ่งเหมือนเดิม นี่นะคะ แล้วราคาสมมุติว่ากี่จะขายที่ราคาเดิมแหละที่กี่ซื้ออยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดแปด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่นะคะ PIN เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าจะเห็นว่า ยี่สิบสี่จุดแปด ตอนนี้มี volume อยู่ประมาณล้านแปด หนึ่งแปดแปดห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ สมมติถ้ากี่ตั้ง sell ไป confirm อ่า อันเนี้ย พี โอ สัญลักษณ์ พี โอ status มันขึ้นมาก็คือ pending เพราะว่าตอนตลาดปิดนะคะ ออเดอร์มันไม่สามารถ match ได้ เห็นไหมคะว่า หนึ่งร้อย เนี่ยมันก็จะไปอยู่ตรงจุดตรง balance ตรงด้านหลัง เพราะว่ามันยังไม่ match นะคะ และอ่ะถ้าเรากลับไปหน้าเดิมไปดูราคาหุ้น ถ้ามันยังไม่ match นะคะ มันก็จะ พี โอ มันก็จะตั้งไว้อย่างนี้ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนออเดอร์ได้ด้วยว่าอย่างเช่นว่าสมมติเราเปลี่ยนใจแล้วเราไม่อยากขายที่ ยี่สิบสี่จุดแปด ก็ไปที่ change change ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนออเดอร์ได้เลย อย่างเช่น ถ้ากี่อยากจะขายที่ ยี่สิบห้า ตรงนี้นะคะ ก็ง่ายนิดเดียว แล้วก็ไปที่ ยี่สิบห้า นะคะ แล้วกี่ก็ใส่ PIN เลยตามปกติ กดปุ๊บ อ่า อันนี้เห็นไหมคะ ว่า price มันก็จะเปลี่ยนแล้วเป็น ยี่สิบห้า อันนี้ค่ะ เราก็จะเล่นกันง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็วิธีการดูเงินในพอร์ตต่างๆนะคะ ก็ดูไล่ตรงข้างล่างเลยว่า trading account นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ของ trading account line available ก็คือเป็นเงินที่เหลืออยู่ที่เราสามารถซื้อได้ตอนนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของพอร์ตของ cash balance เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อกี้นะคะ กี่มีเงิน สามพัน แต่กี่ใช้ซื้อไปแล้ว สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นเงินที่เหลือจริงๆตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ ห้าหนึ่งหกจุดสี่ นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการดูง่ายๆว่าเราสามารถซื้อได้อีกเท่าไหร่นะ หลังจากนั้นนะคะ ก็หน้า sum กันก่อนเลย ในการดูข้อมูลของหน้า sum นะคะ คือเมนูแรกซ้ายบนเนี่ย ก็คือเขาจะ capture เกี่ยวกับว่าดัชนีปัจจุบันนะคะ ว่าตอนนี้ดัชนีมีมูลค่าเท่าไหร่แล้ว อย่างเช่นวันนี้นะคะ ณ ปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้ ร้อยสามสิบสอง บวก สิบเอ็ด จุด คำว่าบวก สิบเอ็ด เนี่ยก็คือเขาจะเทียบกับวันก่อนหน้านะคะ ว่าดัชนีวันก่อนหน้าปิดเท่าไหร่ แล้ววันนี้เปิดมาบวกเท่าไหร่ แล้วก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ข้างๆก็จะอยู่ที่จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้นะคะเป็นเวลาพักเที่ยงอยู่ อ่ะเราก็มาดูกัน ส่วน high low นะคะ high low ก็คือว่าดัชนีสูงสุดระหว่างวันขึ้นไปปิดสูงสุดอยู่ที่ สิบสองจุดแปดเจ็ด เข้าใจว่าคนที่เล่นหุ้นใหม่ๆอาจจะงงว่าอะไรคือจุดนะคะ ก็คือจุดอะมันเหมือนกับว่า ง่ายๆว่าเทียบกับวันก่อนหน้า สมมุติว่าดัชนีวันก่อนหน้าเนี่ยมันอยู่อันเนี้ยหนึ่งสามสามสองใช่ไหมคะคิดคร่าวๆสมมุติเออเมื่อวานมันก็ปิดอยู่หนึ่งสามสองหนึ่งจะเห็นตัวข้างล่างนะคะที่เป็นสีเหลืองหนึ่งสามสองหนึ่งเนี่ยถ้าบวกสิบสองจุดก็คือว่าดัชนีเพิ่มขึ้นมาสิบสองจุดจากฐานเดิมก็คือบวกเข้าไปนะคะบวกเลขเข้าไปเลยง่ายๆสิบสองเพราะฉะนั้น high มันก็จะอยู่ที่หนึ่งสามสามสี่นะคะแต่ถ้า low ของวันตอนนี้ก็ลงมาต่ำสุดอยู่ที่ หกจุดเก้า อ่ะอันนี้เป็นวิธีการดูค่าดัชนีคร่าวๆนะคะว่าวันไหนเป็นบวกวันไหนเป็นลบซึ่งในดัชนีเนี่ยในการที่จะเกิดการบวกหรือลบเกิดขึ้นได้นะคะมันจะเป็นการคิดค่าเฉลี่ยของหุ้นทั้งตลาดเลยนะคะที่มีอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเอามารวมแล้วก็เฉลี่ยออกมาว่าตลาดโดยรวมเนี่ยวันนี้เป็นบวกหรือลบง่ายๆแค่นี้เลยนะคะและถ้าเราคลิกไปที่กราฟครั้งหนึ่งนะคะเราก็จะเห็นว่าอันนี้ก็จะเป็นกราฟซึ่งเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ดูแต่เซตเท่านั้นนะคะเราสามารถใช้ดูหุ้นก็ได้ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าถ้าสมมติกราฟอันนี้นะคะกีอยากดูหุ้น เอ โอ ที กีก็จิ้มไปได้เลย เอ โอ ที อ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นกราฟระหว่างวันนะคะเวลา time frame ที่เราจะดูเนี่ยเราจะดูได้จากทางด้านขวาว่าด้านขวานะคะมันก็จะมีเขียนว่าหนึ่งวัน หนึ่ง เอ็ม คือหนึ่งเดือนนะคะ สาม เอ็ม คือสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีแล้วก็เป็นกราฟนะคะสมมติเป็นกราฟกีก็กดไปที่แท่งเทียนกราฟซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากเรียนดูวิธีเซตกราฟกีก็มีการทำคลิปวิธีการเซตกราฟง่ายๆนะคะในสตรีมมิ่งในคลิป อี พี เท่าไหร่ไม่รู้ว่าอยู่ในนี้แหละอ่ะแต่ว่าอันนี้นะคะก็ให้ดูว่ากราฟอ่าในการกดดูกดแบบนี้แต่ถ้าเราสมมติเราเราจะออกจากหน้าเมนูนี้นะคะเราก็ไปที่เครื่องหมายปิดบวกอ่ะแล้วก็พลิกกลับมาแนวตั้งเหมือนเดิมนะคะพอมาแนวตั้งเหมือนเดิมจริงๆสำหรับกี่นะคะหน้าซ้ำหน้าแรกเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยที่จะมีอะไรสำคัญเท่าไหร่อันนี้มันก็จะเป็นดัชนีอย่างเช่นข้างล่างก็จะเป็นเซ็ตห้าสิบนะคะก็คือจะรวมหุ้นใหญ่ห้าสิบตัวแรกในตลาด เอ็ม เอ ไอ ก็คือเป็นตลาดเล็กนะคะตลาดใหม่แล้วก็ลงมาข้างล่างก็จะเป็น sector ต่างๆเป็น future นะคะแต่หลักๆแล้วเราดูแค่หน้าแรกเนี่ยแหละก็ไม่ได้ดูอะไรมากหลังจากนั้นไปที่เมนูที่สองเลยค่ะเป็น Watch นะคะเมนู Watch เนี่ยจะเป็นในการที่เราจะเล่นหุ้นใช่ไหมคะเราก็จะต้องมานั่งมอนิเตอร์นั่งดูราคาหุ้นเพราะว่าเราจะซื้อเราต้องอยากรู้ว่าเราจะซื้อที่เท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้ค่ะในโปรแกรมอันเนี้ยเขาก็คือจะทำเหมือนเป็น list ของ favorite นะคะของเราที่เราจะสามารถ add ชื่อหุ้นเข้าไปไว้ได้ว่าในกลุ่มเขาจะมีให้เราทั้งหมด ห้า กลุ่มนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โดยที่ favorite ของเราเนี่ยอันนี้ตามใจเราเลยบางคนอาจจะแบ่งเป็น sector หรือว่าอาจจะแบ่งเป็นอันที่สนใจโดยเฉพาะก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ ก็คือแล้วแต่สมมติเราไปที่ favorite หนึ่งก่อน อันนี้ยังไม่ได้ตั้งอะไรนะคะ และในการที่เราจะ add ชื่อหุ้นเข้าไปเพื่อคอยดูราคานะคะ หรือว่าคอยติดตามหุ้นตัวนั้น เราก็ไปที่ปุ่มปุ่ม edit นะคะ ค่ะพอหลังจากที่เราไปที่ปุ่ม edit นะคะ หลังจากนั้นเราก็กดไปที่ add ได้เลย ทีเนี้ยมันก็จะมีเป็น symbol ขึ้นมาเหมือนตรงนี้นะคะ select a symbol ก็คือเราก็เลือกชื่อหุ้นที่เราสนใจ สมมติสนใจ แบม บี เอ เอ็ม นะคะ จิ้มไปทีหนึ่งอ่ะอันเนี้ยในการที่มันเข้ามาใน favorite คือการ add เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยค่ะในหน้าเนี้ยจริงๆเราสามารถ add หุ้นได้หลายตัวนะคะ ประมาณ ยี่สิบ ตัว อ่าอย่างเช่นสมมุติว่ากี่เอาตัวไหนอีกอะ วี เอ็น ที แล้วกัน อ่ากี่ก็ add ไป เอ โอ ที ก็คือเนี่ยค่ะเรานั่งทำไปนะคะว่าถ้าเราสนใจหุ้นตัวไหนเราก็กด add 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 ปตท มันก็จะมี ticker ขึ้นมาให้เราเลยนะคะ หลังจากที่เรากด add สมมุติเรากด add เรียบร้อยแล้ว ถ้าอันไหนเราไม่เอานะคะ เราจะแก้เราก็แค่กดลบนะคะ เป็นตัวอักษรลบอย่างเงี้ย delete ออก แค่นี้เป็นต้น เสร็จปุ๊บเรากด done done อันนี้ก็คือมันก็จะถูก save ไว้ในหน้า favorite ของเราแล้วนะคะ อยู่ใน favorite หนึ่ง ซึ่งในการที่ถ้าเราเข้าแอปมาคราวหน้าเนี่ย มันก็จะ auto save ให้เลย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องมานั่ง add หุ้นรายตัวแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการเก็บ favorite list เอาไว้นะคะ เพื่อที่เราจะดูแล้วก็ง่ายสะดวกต่อการใช้งาน ซึ่งมันจะมีทั้งหมด ห้า favorite ด้วยกัน อ่า อันนี้นะคะก็อันนี้เป็นฟังก์ชันหลักๆ อีกอันหนึ่งที่เราจะต้องใช้จริงๆ เพราะว่าส่วนใหญ่คนดูหุ้นมันก็จะมีหุ้นที่เราติดตามอยู่ใช่ไหมคะ อ่า อันนี้ผ่าน และต่อไปค่ะฟังก์ชัน quote quote นะคะ คือพอสมมุติเราดูหุ้นเราอยากจะซื้อหุ้นตัวนี้แหละจริงๆ สมมติอยากจะซื้อแบม อีก จิ้มอันเนี้ยมันมีหลายวิธีนะคะที่จะใช้ได้ เราจิ้มไปที่หุ้นครั้งหนึ่งก็ได้ แล้วก็กด quote มันก็จะขึ้นมาว่าหุ้นแบมตอนนี้นะคะ เหมือน quote เนี่ยคือการเจาะลึกลงไปนะคะ ในหุ้นตัวนั้นว่ารายละเอียดแล้วก็ข้อมูลในการเทรดวันนี้เป็นยังไงบ้างอ่าอย่างเช่นแบม ตรงนี้มันจะคล้ายๆกับหน้าแรกว่าไอ้ตรงสีเหลืองนะคะ ตรงกราฟก่อนแล้วเห็นเส้นสีเหลืองเนี่ยคือราคาปิดณวันก่อนหน้านะคะ ก็คือเมื่อวานนี้หุ้นแบมปิดอยู่ ยี่สิบสี่จุดสี่ ใช่ไหมคะ แต่วันนี้ปัจจุบันนี้ หลังจากปิดตอนเที่ยงเนี่ยมันบวกอยู่ที่จุดสี่นะคะ ก็ทำให้ราคาปัจจุบันก็คือสีเขียวด้านบนเนี่ยอยู่ ยี่สิบสี่จุด แปด นะคะ แล้วเลื่อนลงมาอันนี้เป็นกราฟนะคะ ก็ เหมือนอันที่บอกเมื่อกี้เลยเป็นหน้าแรก เราก็สามารถเลือก time frame ได้นะคะ หนึ่งวัน หนึ่งเดือน หก เดือนอะไรก็ว่าไป แต่ที่สำคัญจริงๆในการซื้อขายนะคะ เวลาที่เราจะซื้อจะขายเนี่ย เราก็จะมาดูตรงนี้ค่ะ Bid-Offer บางคนอาจจะยังงงๆสับสนนะคะว่า Bid-Offer คืออะไร กี่สอนวิธีการจำให้เลยค่ะง่ายๆว่า Bid นะคะ Bid ก็คือ buy จำไว้ว่าตัว บี บี เหมือนกันใช่ไหมคะ Bid buy buy คือฝั่งคนที่จะซื้อ สมมุติว่าเราอยากจะซื้อหุ้นนะคะ เราก็จะอยู่ในช่วงในฝั่งของฝั่ง buy ในการตั้งคำสั่งซื้อขายนะคะ ส่วนด้านขวามือนะคะก็คือ offer offer เนี่ยก็คือฝั่งขาย offer เหมือนยื่นข้อเสนอให้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะแบ่งเป็นสองฝั่งค่ะ โดยที่ในแอปพลิเคชันนี้นะคะ จะเรียง ห้า อันดับแรกนะคะของหุ้น ว่า หุ้นที่ราคาที่ดีที่สุดในการซื้อก็คือด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นเท่าไหร่ และด้านขวาราคาที่ดีที่สุดในการขายเป็นเท่าไหร่นะคะ ซึ่งราคาที่ดีที่สุดในแต่ละด้านเนี่ยสมมติราคาที่ดีที่สุดในการขายเนี่ยมันก็จะเป็นราคาที่ดีที่สุดสำหรับคนซื้อ เพราะว่าดูว่ามันเรียงลำดับจากถูกไปแพงนะคะ แต่สำหรับด้านซื้อใช่ไหมคะ ด้าน bid ด้านซ้ายเนี่ยมันก็จะเป็นราคาที่ดีที่สุดสำหรับคนขาย เพราะว่ามันจะแพงไปถูก คนขายก็ต้องอยากขายของแพงถูกไหมคะ ยิ่งได้เยอะยิ่งดี อ่า มันก็จะเรียงตามลำดับอย่างนี้ ซึ่งในการส่งออเดอร์นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอ่าอยากตั้ง เราอยากได้ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า ตรงเนี้ยเราก็สามารถตั้งซื้อได้เลยที่ ยี่สิบสี่จุดห้า อันนี้อย่างเช่นยกตัวอย่างว่ากี่มีตั้งออเดอร์ไว้นะคะ ที่อย่างเงี้ย ยี่สิบห้า อ่ะ อันนี้กี่ตั้งขาย สมมุติกี่ตั้งขายที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะคะ ถ้าตอนตลาดเปิดเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่า อ่า หนึ่งร้อย ออเดอร์ หนึ่งร้อย นะคะ ของกี่เนี่ยมันจะไปต่อคิว มันก็จะไปตัวเลขตรงนี้มันจะเปลี่ยนเป็น แปดหกแปดสาม หนึ่งร้อย นะคะ อันนี้คือขั้นตอนว่าทุกอย่างนะคะ จะเป็นไปตามการต่อคิว เพื่อเป็น fair game ในตลาดนะคะ ว่าใคร bid ก่อนได้ก่อน สมมุติว่าเราจะซื้อจะขายเนี่ย เราก็อาจจะดู ห้า อันดับแรกนี้ก่อนก็ได้ว่า เออ ถ้าเราอยากซื้อ เราอยากซื้อที่เท่าไหร่ ถ้าเราเป็นฝั่งซื้อเนี่ย เราก็ดูด้านขวามือ แต่ถ้าเราเป็นฝั่งขายเนี่ย เราก็ต้องดูที่ฝั่งซ้ายมือ เพราะว่าคนอยากจะซื้อเท่าไหร่ อันนี้เป็นต้น แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ราคาที่เราอยากจะซื้อจะขายเนี่ย อาจจะไม่ได้อยู่ในห้าอันดับนี้ก็ได้ เราก็สามารถตั้งแบบเลยห้าอันดับนี้ไปได้นะ เลื่อนลงมานะคะ ข้างล่างคำว่า ticker ticker เนี่ยก็คือว่าเป็นรายการนะคะ การซื้อขาย เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะเป็น list ของเวลานะคะ ว่าในแต่ละเวลาเนี่ยมีการซื้อขายหุ้นตัวนี้จำนวนเท่าไหร่บ้างนะคะ แล้วก็ในคำสั่งเนี่ย B ก็คือ buy สีฟ้านะคะ S ก็คือ sell ว่าหุ้นตัวเนี้ย อย่างเช่นยกตัวอย่างตัวแบมมันเนี้ยก็คือเขาไล่มาเลยตั้งแต่เที่ยง ยี่สิบสาม เห็นไหมคะ มีคนซื้อ สองพัน เที่ยง ยี่สิบห้า คนซื้อ สองร้อย เที่ยง ยี่สิบหก คนซื้อ สี่พันสองร้อย แต่พอเที่ยง ยี่สิบหก ห้าสิบ นาทีมีคนขาย อ่ะ อันนี้เป็นต้นวิธีการดู ticker นะคะ และ เลื่อนมาข้างล่างตรงเนี้ย volume by price ก็คือว่าเขาจะสรุปให้ดูเลยว่าทั้งวันนะคะ ตั้งแต่เช้าจนถึงณปัจจุบันเนี้ยว่ามีคนซื้อหุ้นหรือขายหุ้นเท่าไหร่ อันเนี้ยเขาจะแบ่งแยกเหมือนกันว่า buy ก็คือสีฟ้านะคะ เราก็จะดูได้เป็นกราฟเหมือนกัน ถ้าดูเป็นกราฟเนี่ยเราก็จะเห็นภาพรวมว่า อ๋อ อันเนี้ยคนซื้อที่ราคาที่ ยี่สิบสี่จุดแปด เยอะที่สุดนะคะในวันนี้ เพราะว่าสีฟ้าเห็นไหมคะ แท่งมันสูง คนขายก็เยอะที่สุดเหมือนกันในราคานี้ ซึ่งเวลาเราดูอย่างเงี้ย เราอาจจะขึ้นมาดูตรง average price ก็ได้นะคะ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีการคิด average price มาให้ average price ก็คือตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดแปด ก็คือเขาจะคิดค่าเฉลี่ยเลยว่าทั้งวันนี้ที่มีคนซื้อคนขายเนี่ย average ราคาค่าเฉลี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะคะอันนี้เป็นวิธีดู แล้วก็อ่ามันจะมีหลายอันแหละ พอเลื่อนลงมาอีกก็คือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วว่าวันนี้ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย คนซื้อเท่าไหร่ คนขายเท่าไหร่ สมมติแบมนะคะ วันนี้คนซื้อที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือว่าแสดงว่าวันนี้หุ้นตัวนี้ on demand มากเลย เพราะว่ามีคนซื้อเยอะกว่าคนขายนะคะ แต่ว่าข้อมูลเหล่านี้มันก็สามารถแบบอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์ได้จริงมากนัก แต่แค่เรารู้เทรนด์คร่าวๆสำหรับวันนี้นะคะว่าเทรนด์วันนี้เนี่ยคนสนใจหุ้นตัวนี้มากน้อยแค่ไหน มีคนสนใจซื้อมากกว่าขายแค่ไหนนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เราก็เลื่อนไปดู volume by date อ่า volume by date ก็คืออันนี้เราจะไว้ดูว่าเปรียบเทียบนะคะ สมมุติว่าเราสนใจหุ้นตัวหนึ่งแล้วเราจะซื้อหุ้นตัวหนึ่งเนี่ย เราอยากรู้ว่า volume ในแต่ละวันเนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่ ก็ก็คือดูแบบอย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยมีคนเทรด มีคนเทรดสิบเอ็ด นะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนเจ็ด มีคนเทรดอยู่ สิบสี่ ล้านหุ้น ก็คืออันเนี้ย เหมือนเราเอามาสามารถเอามาเทียบได้ว่าวันไหนที่หุ้นมี volume เข้า มี volume เข้าก็คือว่าคนสนใจเข้ามาซื้อเข้ามาขายเยอะ สมมติยกตัวอย่างอะไรวันนี้แค่เที่ยงวันตอนนี้ปิดตลาดครึ่งเช้านะคะ volume อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านหุ้น อันนี้คือจำนวนหุ้น แต่พอถ้าเรามาดู volume จากเมื่อวาน เมื่อวานดูดิ ทั้งวันน่ะมี volume แค่ สิบเอ็ด ล้านหุ้น เพราะฉะนั้นแสดงว่าวันนี้ตัวนี้อาจจะมาแรง อันนี้มีโอกาสแต่ว่าก็ไม่ได้จริงเสมอไปนะคะ แต่แค่บอกว่าวันนี้มันมีคนที่สนใจหุ้นตัวนี้มากกว่าเมื่อวาน อืมอันนี้นะคะเป็นหน้า quote คร่าวๆเนี่ยกี่ว่าการใช้งานจริงเราดูกันแค่นี้เลยจริงๆ แล้วก็ bid อ่ะพอเวลาเราจะซื้อจะขายเนี่ยคนเรามันก็จะซื้อหุ้นจะซื้อจะขายหลายตัวใช่ไหมคะ เราก็มาดูในหน้า bid อันนี้ได้นะคะ ซึ่งในหน้า bid อันนี้ค่ะ เราก็สามารถแบบ มันมันก็คือจะเป็นล้อกับหน้า watch นะคะ ที่เรา add favorite ไว้ แต่ในหน้า bid เนี่ยเขาเขาคือจะให้เราเห็นว่า bid offer สามอันดับแรกคืออะไร สมมติว่าเราจะซื้อจะขายแล้วเราอยากดู bid offer ทีเดียวหลาย ๆ ตัวพร้อม ๆ กันนะคะ เราก็สามารถมาดูหน้านี้ได้ โดยที่เพื่อนๆจะเห็นมุมขวาบนนะคะ จริงๆ เราสามารถดู ห้า อันดับก็ได้เหมือนกันอันนี้กด ห้า อันดับหรือ สาม อันดับ เราก็จะรู้ว่า bid offer เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง อย่างที่กีบอกว่าความสำคัญจริงๆ บางคนอ่ะใช้ในการดูว่าสมมุติว่าเราจะเข้าอ่ะขอย้ำอีกครั้งนึงสมมติว่ากิจะเข้า เอ โอ ที อย่างเงี้ย เอ โอ ที เห็นไหมคะว่า offer อะด้านคนขายมีเป็นล้านเลย แต่ด้านคนซื้อมีห้าแสนก็คือมีครึ่งหนึ่ง ถ้าสมมุติด้านคนซื้อตอนนี้เกิดมีสามหมื่นขึ้นมาละเป็นคุณอะถ้าคุณจะซื้ออะ คุณจะตั้งห้าสิบเอ็ดไหม ถ้าอยากได้มากอะไรเงี้ยตั้งห้าสิบเอ็ดอาจจะได้เลย แต่ถ้าคิดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรรอได้ แล้วคิดดูว่ามันมีสามหมื่นถ้ามีคนเทหุ้นลงมาสามหมื่นหุ้นเนี่ย ราคามันก็จะตกไปราคาขั้นต่อไปละก็คืออยู่ที่ ห้าสิบจุดเจ็ดห้า เพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะไม่ต้อง bid ที่ ห้าสิบเอ็ด ก็ได้ เราอาจจะลงมาข้างล่างนิดนึงที่ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบ ขอโทษค่ะ ห้าสิบจุดเจ็ดห้า ซึ่งเราก็อาจจะได้หุ้นตัวนั้นในราคาที่ถูกลง ถ้าเกิดว่าเราซื้อเทียบกับว่าเราซื้อณราคาตลาดตอนนี้เลยอ่ะอันนี้เป็นวิธีการดูง่ายๆนะคะ ว่าทำไมความสำคัญคือคนจะดู bid offer เพื่ออะไร หรือว่าสมมุติถ้าเราจะขายอย่างเงี้ยเราอยากขายของมากแต่แบบกี่อยากขายที่ ห้าสิบสอง เอ โอ ที แต่ว่าดูสิว่ากว่าจะฝ่าฝ่าด่านไปอ่ะด่าน ห้าสิบเอ็ดจุดสองห้า ห้าสิบเอ็ดจุดห้า ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ไอตัว offer อ่ะมันหนามากว่าแบบมีคนอยากจะขายเยอะ บางทีถ้าเกิดว่ากี่อยากกี่อยากขายเลยวันเนี้ยกี่อาจจะต้องทำใจว่าขายถูกลงมาอาจจะไป bid ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสองห้า ก็ได้เพื่อที่ให้ออเดอร์ของเราเนี่ย match อันนี้นะคะก็เป็นหลักการวิธีการดูฟังก์ชัน bid นะคะ แล้วก็ ช่องสุดท้ายเนี่ยจะเป็นช่องของ ticker จริงๆ ticker เนี่ยกี่ว่ามันไม่ได้ใช้ประโยชน์เท่าไหร่นักนะคะ มันใช้สำหรับว่า ticker มันจะเหมือนคล้ายๆกับว่าหุ้นทั้งตลาดตอนนี้เลย ถ้าเรากลับไปเทียบกับหน้า quote อะค่ะเพื่อนๆจะเห็นมันจะมี ticker เหมือนกัน ถ้าอย่างหน้า quote อันเนี้ยเป็น ticker ของแบมตัวเดียว แต่ว่าพอมา ticker รวมเนี่ยมันจะเป็นว่ารวมทั้งตลาดเลยว่ามีคนซื้อขายอะไรบ้างนะคะ ที่เวลาปัจจุบันนี้ ซึ่งมันก็จะแบบถ้าตลาดเปิดเนี่ยมันจะวิ่งเร็วมากนะคะ อันเนี้ยสำหรับเรานะคะ สายมือใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ใช้เท่าไหร่ อันนี้เราข้ามไปเลย อ่ะ แล้วก็พอมาถึงเมนูล่างนะคะ real time real time ก็เนี่ยแหละ ก็ไม่มีอะไรมันจะคาอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ก็คือเป็นฟังก์ชันปกติ แต่พอมา buy and sell เมื่อไหร่ ก็คือเราจะเป็นกดเพื่อการซื้อขายนะคะ อันนี้ก็คือจะเข้าหน้าซื้อขายเท่านั้น แล้วก็ส่วน portfolio นะคะ ขั้นต่อไป portfolio ก็คือ portfolio เนี่ย เราก็จะต้องมากดจากด้านบนมาเล่นจากด้านบนอีกทีว่าถ้าเรากด under menu section portfolio นะคะ ตรงนี้มันก็จะเห็นว่าตอนนี้ปัจจุบันเรามีหุ้นอะไรอยู่บ้างในพอร์ต โดยที่ไม่ใช่แค่วันนี้เท่านั้นนะคะ แต่ถ้าคุณมีหุ้นอะไรเนี่ย มันจะถูก list ออกมาใน portfolio ของเราหมดเลยนะคะ ก็คือตรงนี้ ซึ่งในการดูนะคะ เราก็จะดูได้ว่า average ราคา อ่ะ บางคนอาจจะสงสัยว่าเมื่อกี้นะคะ กี่ซื้อที่ ยี่สิบสี่จุดแปด แต่ทำไม average ราคามันอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดแปดสี่ ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่ามีการคิดคำนวณนะคะ รวมค่าคอมมิชชั่นเข้ามา มันก็เลยทำให้ average เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุด จุดแปดสี่ ก็เรียกง่ายๆว่าถ้าสมมติที่ราคาปัจจุบันอ่ะเราขาดทุนแล้วประมาณจุดหนึ่งเจ็ดนะคะ หรือว่า สี่จุดหนึ่งหก บาท ก็คือขาดทุนค่าคอมนั่นเอง เพราะฉะนั้นในการซื้อขายนะคะ เราก็อย่าลืมคำนึงถึงตรงนี้ด้วยว่ามันก็จะมีค่าคอมมิชชั่นเกิดขึ้นนะคะ ตามมูลค่าหรือว่าจำนวนก็คือมันจะคิด on volume ที่เราซื้อขายเลย สมมุติกี่ซื้อล้านหนึ่งอย่างเงี้ย ค่าคอมมันก็จะสูงกว่านี้นะคะ แล้วก็ต่อไป หน้าออเดอร์กดคลิกออเดอร์ด้านบนนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นออเดอร์หน้าเมื่อกี้แหละว่าให้ดูว่าตอนนี้เรามีตั้งออเดอร์อะไรอยู่บ้างนะคะ ซึ่งตัวไหน match เนี่ยตรง status มันจะขึ้น match ตัวไหนยังไม่ match เนี่ยมันก็คือจะขึ้น status ว่าแบบอันเนี้ย pending อันไหน โอ ซี ก็คือ change เพราะว่าเมื่อกี้กี้เพิ่งเปลี่ยนราคานะคะ ตรงนี้หรือว่าถ้าเราอยากจะ cancel order นะคะ เราก็กดได้ที่ก็จะมากด cancel ตรงนี้เลย แล้วก็ใส่รหัสเข้าไป เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือ cancel แล้วก็สุดท้าย deal sum อ่ะเมื่อกี้บอกไปแล้ว ตรงนี้ค่ะคร่าวๆมันจะเป็นประมาณนี้เอง แล้วก็อันอื่นๆก็คือแล้วแต่ว่าหลักทรัพย์ไหนนะคะ จะมีแบบฟังก์ชันอะไรบ้าง เราก็สามารถมาเลือกดูตรงนี้ได้หมดเลยแบบ Stock Screener อะไรต่างๆ คือ ก็มีเยอะมากนะคะ ให้สามารถเล่นได้ แต่กี่ไม่แน่ใจว่าโบรกเกอร์อื่นมันจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า อืม คร่าวๆนะคะ ก็ประมาณนี้เพื่อเราจะไม่ให้คลิปมันเว่นเวอร์นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่ได้ดูคลิปนี้นะคะกี่คิดว่าน่าจะเอาไปใช้ได้จริงแหละ แล้วในการซื้อขายจริงๆเนี่ย เราก็มีดูแค่ไม่กี่อย่างนะคะ ดูราคา แล้วก็ดู bid offer อะไรต่างๆ ดูค่าคอมนะคะ ว่าเราจ่ายเท่าไหร่ แล้วก็ดูหลักๆเลยที่สำคัญจริงๆก็คือดูพอร์ตหุ้นของเราด้วยว่าทุกครั้งที่เราเปิดมานะคะ เราก็จะดูว่าแบบเรามีหุ้นอะไรบ้างอยู่ในพอร์ตนะคะสำหรับวันนี้ค่ะจบแล้วค่ะวิธีการใช้แอปสตรีมมิ่งแบบง่ายๆนะคะ ในสไตล์ที่ใช้ได้จริงนะคะ ไม่เว่นเวอร์และกี่เชื่อว่าถ้าเกิดว่าสมมุติเราอยากดูอยากลองใช้อันอื่นๆเนี่ยถ้าคุณใช้อัน basic เป็นแล้วสุดท้ายคุณก็จะลองเล่นเล่นๆของคุณไปเรื่อยๆคุณก็จะรู้เองแหละว่าอันอื่นๆนะคะใช้ยังไงจบแล้วค่ะสำหรับวันนี้ฝากทุกคนช่วยกันติดตามด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากช่วยกัน subscribe นะคะ แล้วก็ช่วยกันกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ก็จะขอบคุณมากเลย วันนี้ไปกันก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขในการลงทุนนะคะ สวัสดีค่ะ